มันเหมือนเบาอ่ะ
เอาไอ้สี่ขาเถอะ
สีข้าดีว่า สีข้ารุดแรงนะป่ะเนี่ย พังไหมครับ
พี่ชายมาด้วยพี่ชายน่ะ
พังไหมครับ พังไหมครับ
ไม่ยาวอะ
ลองให้อาจารย์กูดูดิ
ช่างก๋อยมา
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวนี้ล้อออกแล้วก็ไป3 ล้อแหละ
แพงไหม
พังอีกแล้วครับนี่ วัดโรงเข้ น่าเห็นใจจริงๆครับ โอ้ย โฆษณาก็พัง น่าเห็นใจจริงๆครับวัดโรงเข้
นี่เอาไอ้นี่ขึ้นก่อนไม่แรง
ก่อน
เออเนี่ย อาการเนี่ยนะวิ่งจนไปไม่ได้อ่ะ
ก็ดีหนึ่งมันถึงได้เบรกอยู่ไง
โอ้อยู่เลยใช่ไหม เบรกอยู่เลย
ไม่ใช่อยู่มันไปต่อไม่ได้มันไม่ได้แรงเครื่องไม่ออก
มันเนิร์ดไง
นี่ถ้ามันไปได้มันก็ไปอีก
เพื่อยางระเบิด
โอ้โห
ไม่ได้ผมไปผมจะกลับแล้วไงผมรู้ว่ามันดังมากแล้ว
โอ้ยอย่างนี้มันโอ้โหสุด ใช้ได้
กลับรถไงเจอทางตันจะไม่เจอทางตัน3 ปี
ลงแค่ แน่นอนจริงๆ
ปีหน้าได้คันใหม่เอาแบบว่ามือสอง
เอาไอ้สามขาตัวนี้ขับได้พี่ก๋อยสามขาเนี่ย
เฮ้ยพังด้วย
ของให้เราใส่หรือเปล่าหรอก
เดี๋ยวไปเรียกหาแล้วให้ขนม
ไอ้โทรไปเอาไอ้กระดานมาอันใส่น็อตเก็บไว้
ได้ไว้ เอาไปให้ที่ร้านก็ใส่เลย เดี๋ยวเราใส่ไม่ครบอีก เอาตอนนี้ครับใส่ล้อแล้ว
21
ไหนได้
ดูที่ว่าจะไปกันได้ไหม ศิษย์หลวงปู่ทองสุขศักดิ์สิทธิ์นะครับ
21 21ป่ะ
พูด19นะ
19เลย
ยี่เบ็ด
ยี่เบ็ด
ยี่เบ็ดจริง ไม่ใช่21 มิถุนายนนะครับบล็อกเบอร์21รถอยู่นะครับที่คอ ถนนกำนันชัย
เขตหนองบัว
เขตหนองบัว
ลำพู
ครับโดยช่างผู้เชี่ยวชาญชำนาญการ
แน่นอน
แต่วัดโรงเข้นะครับนี่ พังตลอดเลยไม่รู้เป็นอะไร ใครมีปัจจัยเยอะๆก็ช่วยบูรณะทีนะครับ โอเคครับตอนนี้เครื่องติดแล้ว
เบรก
โอ้โห
เบรก
โอเคครับตอนนี้ เครื่องติดแล้วนะครับแต่ล้อยังไม่หมุนนะครับ ยังไปไม่ได้
ล้อได้แล้ว
เฮ้ย ตอนนี้จะใส่ล้อแล้วครับโดยช่างผู้เชี่ยวชาญชำนาญการ